โกรก ยายเป็นไงมั่ง
ยายก็เป็นยายแก่หนังเหี่ยวนมยานเหมือนเดิมมาแหละ
กูได้ยินแล้วเว้ย
เอ้ย ยายต้องสุขหูทิพย์
โอ้ย รับสภาพเลยผมประมาทเองอะนะ
เอาใจช่วยนะขอให้รอดชีวิตถึงตอนเที่ยง
ผมทำใจแล้วนะ
ไอ้โกรกไอ้ห่ามึงตายวันนี้ วันนี้กูต้อง burn แคลอรี่เมื่อเช้ากินเยอะไปหน่อย
ยายวิ่ง
นอนกลางวันก็เยอะไอ้ห่า
ยายไม่
เอาใจช่วยนะเจ้าหนูโกรก
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดก็เดินสิ
ไอ้โกรก ไอ้ห่า
เป็นไงมั่ง
ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ที่เดินกระทืบทุกตอนนี่โกรกโอเคแล้วเหรอ
ยายเขาไม่ได้จริงจังหรอก เขาเน้นออกกำลังกาย
อืม ยังไงงง
น้าไม่เห็นเหรอว่ายายโคตรแข็งแรงเลย ก็เพราะยายออกกำลังกายด้วยการไล่กระทืบผมทุกตอนนี่แหละ ถ้าคุยกันดีๆเหมือนบ้านอื่นป่านนี้ยายนอนติดเตียงไปนานแล้ว
หืมพูดอย่างกับบ้านมึงมีเตียง
เออเออนอนติดเสื่อก็ได้ นิดนึงก็เอานะนะยายน่ะไม่มีทางป่วยหรอกแข็งแรงเหมือนงัวเหมือนไฟ
ไอ้โกรกไอ้ห่าวันซะแล้วมาให้กูตืบซะดีๆ
ว้าย ผมไปทำหน้าที่ก่อนนะนะ
ไอ้สิไป มึงโกรธมึงก็หยุดสิ เฮ้ย
ยายเลิกกวนสักทีผมเหนื่อย
กูไม่เหนื่อยแล้วไอ้ห่า มึงเหนื่อยคนเดียวเลยไงไอ้สิ
เป็นไง สบายตัวกันแล้วสินะ
เออวันนี้ครบกิจกรรมแล้วได้นอนกลางวันด้วยแล้วก็ได้ไล่ทืบไอ้โกรก
กิจวัตรที่แปลกประหลาด
กูมีเป้าหมายชีวิตเว้ย
การนอนกลางวันเนี่ยนะ
การนอนกลางวันมันทำให้เวลาผ่านไปไว กูนี่อยู่มานานจนเบื่อที่จะหายใจเล่นแล้วเบื่อที่จะต้องกระพริบตา การนอนกลางวันนี่คือการลดเวลาที่กูต้องอยู่บนโลกนี้ลงไปอีก
ยายจะตายแล้วเหรอ ยายคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไอ้ชิบหาย ยังไม่ตายเว้ย
อ้าวก็เห็นบอกอยากลดเวลาที่อยู่บนโลกนี้เหมือนยายอยากตายเลย
เออว่าจริงๆก็อยากแต่ไม่ใช่อยากตายแบบที่พวกมึงเข้าใจ ถ้าต่อให้กูอยากตายจริงๆมันก็เรื่องของกูเขาเรียกว่า free will
หืม ฮะอะไรวิววิวขออีกที
free will
หืมแปลว่าอะไรวะโกรก
ฟรีก็คือฟรีส่วนวิวนี่น่าจะเป็นอันเดียวกับวีลแชร์ที่ยายอยากนั่ง
ไอชิบหายกูยังวิ่งได้เว้ย
โทษโทษโทษวิวก็แปลว่าล้อไงนะ เอามารวมกัน
ล้อฟรีอ๋อ ออกตัวแรงนี่เอง
เออเว้ยพวกมึงนี่ฉลาดทุยไอ้ชิบหาย มันแปลว่าเจตจำนงเสรีเว้ย
โอ้ยากกว่าเดิมอีก
พวกมึงก็ควรจะมีเจตจำนงเสรีด้วยว่าชีวิตนี้มึงต้องการอะไร
เอ้า แต่ฉันเสียชีวิตไปแล้วดิ
เออว่ะมึงเป็นข้อยกเว้น
ฉันว่ามันก็คงเหมือนเหมือนกันทุกคนแหละอยากร่ำอยากรวยอยากสบายไม่ลำบาก มีผู้ชายหล่อล่ำห้อมล้อมดักหน้าดักหลังเฮ้ยจุ๋ยจุ๋ย
ไอ้บ้า ของแต่ละคนมันไม่มีทางเหมือนกันหรอกเว้ย
มันก็ต้องคล้ายๆกันนั่นแหละ ใครจะอยากมีอนาคตลำบากลำบน
ไม่เหมือนเพราะเจตจำนงเสรีมันถูกตีกรอบไว้ด้วยสภาพแวดล้อมที่เราโตมาถ้าเรามีสถานะทางเศรษฐกิจที่ดี จินตนาการความฝันของเราก็จะสูงไปด้วย
มันเกี่ยวกันยังไงอ่ะยายจะบอกว่าคนจนมีจินตนาการแย่กว่าคนรวยเหรอ ไม่ใช่แล้ว
กูอธิบายได้ เอางี้ในอนาคตมึงอยากเห็นบ้านเราเป็นยังไง
ผมอะเหรอ ก็อยากให้มีรถเมล์ผ่านหน้าบ้านจะได้ไม่ต้องเดินไกลไปไหนมาไหนลำบากไปโรงเรียนก็ไปสายทีเลย ใจดีนะ มีห้างอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหลมเลย มีเน็ตเล่นฟรี ผมนี่จะไปนั่งตากแอร์ให้เย็นฉ่ำทั้งวันเลย
เป็นไง แล้วถ้ามึงไปถามเด็กในเมืองที่มีห้างสรรพสินค้าอยู่ไม่ไกลจากบ้านมัน มันจะคิดถึงเรื่องรถเมล์ผ่านหน้าบ้านไหม มันก็คงคิดถึงรถยนต์ขับเองระบบ automation ทันสมัยนู่น
อ๋อนะ
แล้วนี่ถ้าเป็นเด็กโตมาแบบอดอยากๆนี่ ก็คงจินตนาการได้แค่ให้มีกินไปวันๆ
ถูกต้อง จินตนาการมันเป็นต้นกำเนิดของความก้าวหน้าถ้ามึงยังต้องคิดเรื่องพรุ่งนี้จะกินอะไรเดือนนี้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ เรื่องนวัตกรรมเรื่องความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
ใหญ่น่าจะเป็นนายกนะดูวิสัยทัศน์กว้างไกล
เฮ้ย คนอย่างกูได้เป็นนายกนี่รับรองรถถังแม่งออกมาตั้งแต่วันแรกที่รับตำแหน่งแล้ว
เฮ้ย แต่ใหญ่นี่อัจฉริยะจริงๆนะรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
กูจำมาจาก The Standard Podcast เพิ่งฟังเมื่อวานนี้
โอ้ย
ขอมีสาระมั่งนี่จะสิ้นปีแล้ว
เออใช่ใช่จะปีใหม่แล้วนี่นะ
ยาย ตามธรรมเนียมเรานะต้องทำหน้าที่
อะไรวะ
เอา ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องอวยพรลูกหลานไงเพื่อเป็นสิริมงคล
โอ้ยไม่แฟร์เลยกูให้พรพวกมึงแล้วใครจะให้พรกู
แหมก็
เอาเหอะเอาเหอะ มามามากูจะให้พร ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี่ขอให้พวกมึงจงมีสตินึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเขาไว้
ฟังดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ไอ้ห่าคำอวยพรมันมีฤทธิ์เด็ดขนาดนั้นกูคงอวยพรให้ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดไปแล้ว มันมีจริงซะที่ไหน จะยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ทุกคนจงมีสติแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ
แล้วถ้าต้นเหตุมันไม่ได้เกิดจากเราล่ะ
ช่างแม่งไง เราต้องแยกแยะให้ได้ว่านี่เป็นปัญหาของใคร บางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็อย่าไปเอามาใส่ตัวเองโดยไม่จำเป็น หรือที่เรียกสั้นๆว่า
เสือก
ไอ้ห่าไม่น่าเปิดช่องเลยกู เออ โดยเฉพาะยุคนี้มึงไถ TikTok ไถ Shorts ไถ Reels พาเรื่องรกสมองของคนทั้งโลกมาใส่หัวตัวเองแล้วแม่งก็หัวร้อนทะเลาะเบาะแว้งกันอุตลุด ปีนี้เอาใหม่นะเว้ยให้ตั้งใจมีสติ พึงระลึกอยู่เสมอว่าเรากำลังไถ TikTok แบบไร้จุดหมายอยู่หรือเปล่า หยุดหาเรื่องใส่หัวแบบไร้จุดหมาย สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีตาม ท่องไว้ โกรธคือบ้าหมาคือโบ้
โกรธคือบ้า
โกรธคือบ้า หมาคือโบ้
หมาคือโบ้ เออเกือบจะดีอยู่แล้วเอาจนได้
สวัสดีครับผมวันนี้พี่กรีมาเป็นตัวแทนทีมงานโกรกกรากขออวยพรต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามโกรกกรากมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงวันนี้นะครับก็จะ หก ปีแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้และปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเราอย่างแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่กันมาตอนนี้ใครบ้างยกมือในคอมเมนต์หน่อยนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้จงมีความสุขสุขกายสุขใจร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับแล้วก็ถ้ามีเยอะก็มาแบ่งโกรกกรากด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ต้องมีสติเหมือนที่ยายบอกนะครับอย่าลืมนะครับท่องเอาไว้นะครับจำได้ไหมโกรธคือบ้าหมาคือโบ้ครับแล้วเจอกันในปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม
ไอ้โกรก